สวัสดีเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok Mobile Eternal Love ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panda หนึ่งหกแปด ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะมาดูแพ็กเกจสุดคุ้มนะคะสำหรับเทศกาลลดราคานะคะ ของเกม Ragnarok Mobile นะคะ ซึ่งก็มีหลายแพ็กเกจนะคะ มาให้เลือกซื้อกันเลยนะคะ เรามาดูนะคะว่าจะมีแพ็กเกจไหนนะคะ ที่คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับการซื้อในช่วงนี้บ้างนะคะ ไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ โดยที่แพ็กเกจส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจที่ราคา หกสิบแปด Big Cat Coin นะคะ แพ็กเกจแรกนะคะ ก็จะเป็นตัว Adventure Lock ประจำเดือนของเรานั่นเองนะคะ ก็ใช้ หกสิบแปด Big Cat Coin ในการปลดล็อกเพิ่มเติมนะคะ ก็จะได้รับ Prontera คูปองนะคะ เพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบห้า ใบนะคะ เพื่อที่เรานะคะมาแลกของที่ Prontera Shop ได้นะคะ เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ และถัดมานะคะก็จะเป็นแพ็กเกจพิเศษจากกิจกรรม Prontera Valuable นะคะ ซึ่งก็จะมีการจำหน่ายนะคะ เจ้าตัว Exquisite Shopping Voucher สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งจำหน่ายนะคะที่ราคา หนึ่ง Big Cat Coin นะคะ ก็เท่ากับ หนึ่ง ใบนะคะ หรือว่าจะซื้อนะคะแพ็กเกจที่เป็น ยู เอส ดี ก็ได้นะคะ ซึ่งก็มีการจำหน่ายทั้งหมด สาม แพ็คนะคะ นี่ก็จะมีแพ็ค Basic นะคะที่ เก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดี นะคะ แล้วก็แพ็กเกจ Deluxe นะคะ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดี แล้วก็แพ็กเกจ Supreme สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดี นะคะ ก็จะได้รับตัวนะคะ Exquisite Shopping Voucher สองพันยี่สิบห้า แล้วก็เหรียญ Big Cat Coin นะคะ โดยเรานะคะก็สามารถนำใบ Shopping Voucher สองพันยี่สิบห้า นะคะ มาซื้อเป็นนะคะ นี่ Time Invitation นะคะ สามร้อย ใบ โดยใช้นะคะ Voucher นะคะ หกสิบแปด ใบนะคะ ก็ประมาณ หกสิบแปด แมวนะคะ แล้วก็เป็นแพ็กเกจนะคะ Big Cat Voucher ฟรี สามร้อย ใบนะคะ ก็ใช้ หกสิบแปด ใบนะคะ ในการแลกรับเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งนะคะในกิจกรรม Valuable นี้ก็มีการนำแพ็กเกจ Big Cat Coin นะคะ มาขายในราคาพิเศษด้วยนะคะ แพ็กเกจแรกนะคะเป็น Weekly Memory Supply นะคะ ซึ่งปกตินะคะ แพ็กเกจนี้ก็จะขายที่ราคา หกสิบแปด Big Cat Coin นะคะ เมื่อเปิดก็จะได้รับเซนี สองล้านเซนีนะคะ แล้วก็ Choice Equipment Memory นะคะ หรือว่าให้เรานะคะเลือกรับ Memory ได้หนึ่งอย่างค่ะ แล้วก็ได้รับ Memory After Go นะคะ อีก ห้าสิบ อันนะคะ ซึ่งก็ซื้อได้นะคะในราคาประมาณ ยี่สิบ Big Cat Coin นะคะ และถัดมานะคะก็จะเป็น Weekly Rubbing Supply ค่ะ ซึ่งปกตินะคะขายอยู่ที่ราคา สามสิบ Big Cat Coin นะคะ ก็สามารถซื้อได้นะคะ โดยใช้ Voucher ทั้งหมด สิบ ใบนะคะ ก็ประมาณ สิบ Big Cat Coin นะคะ จำกัดการซื้อที่ ห้า ครั้ง เมื่อเปิดจะได้รับ Dragon Ball Rubbing Optional หก อันนะคะ แล้วก็เซนีอีก สามแสน เซนีค่ะ ก็ถือว่าเป็น สอง แพ็กเกจนะคะที่ลดราคาแล้วก็คุ้มค่านะคะในการซื้อค่ะ และมาในส่วนของ Variable Costume นะคะ ซึ่งก็ใช้ voucher ซื้อทั้งหมด สามร้อยยี่สิบแปด ใบนะคะ costume ที่พิเศษนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้แลกไว้นะคะ นั่นก็คือ Academy with Costume ค่ะ ซึ่งก็เป็น costume ที่ฝังสมุดได้รับ เอ ที เค บวก สิบสอง เอ็ม เอ ที เค บวก สิบสอง นะคะ ปลดล็อก เอ ที เค บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มี costume นี้ก็สามารถกลับมาแลกได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นการจำหน่ายนะคะที่กิจกรรม Royal Celebration นะคะ หรือว่ากิจกรรมครบรอบ เจ็ด ปีของเกม Ragnarok Mobile Eternal Love ของเรานั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ที่เมนู Celebration Adventure Lock ค่ะ ก็สามารถใช้ หกสิบแปด Big Cat Coin ในการปลดล็อกได้นะคะ ก็จะได้รับนะคะ ไอเทม Celebration Commemorative Note เพิ่มเติมนะคะ เจ็ดสิบสอง ใบ แล้วก็ได้รับ Memory Afterglow นะคะ ห้าสิบ อัน และนะคะ Memory Crystal Core สี่ อัน เป็น หกสิบแปด Big Cat Coin ที่คิดว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าไอ้ Memory Crystal Core นะ ปกติเนี่ยก็จำหน่ายกล่องละ ยี่สิบห้า Big Cat Coin นะคะ นี่ได้ถึง สี่ อันเลยนะคะ ก็สามารถใช้นะคะ Celebration Commemorative Note มาแลกรับของรางวัลที่ Festival Store ได้ค่ะ และการจำหน่ายถัดมาก็จะอยู่ที่ Headwear Challenge นะคะ นั่นก็คือการซื้อ Face Gift นะคะ หกสิบแปด Big Cat Coin ก็จะได้รับ Big Cat Voucher ฟรี สามร้อย ใบนะคะ ไปหมุนตู้คอสตูมได้ สิบ ครั้งนะคะ และถัดมาก็จำหน่ายที่กิจกรรม Card Challenge ค่ะ หกสิบแปด Big Cat Coin เหมือนกันนะคะ ก็จะได้รับ Big Cat Voucher Card นะคะ ทั้งหมด สามร้อย ใบ เพื่อไปหมุนตู้กาชาการ์ดได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการแนะนำแพ็กเกจที่น่าซื้อประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ที่ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดการลดราคานั่นเองค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้กันจนจบนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารนะคะ Ragnarok Mobile Eternal Love ได้ที่เพจ Panda หนึ่งหกแปด นะคะ แล้วพบกันใหม่ได้ในการอัปเดตครั้งหน้า สวัสดีค่ะ